เรื่องหัวข้อที่หนูสนใจ ไอติม ส้ม แพมแพม แอปเปิ้ล ลินดา ฟลามิงโก้ สลัน มะละกอ กัน แตงโม ดรีม ทุเรียน กัปตัน กระต่าย ทวิตไก่ หัวข้อที่เด็กสนใจมากที่สุดคือแตงโม ต่อไปเชิญกันครับ
สิ่งที่เด็กรู้เกี่ยวกับแตงโม ดีมบอกว่าหวาน ไอซ์บอกว่าแช่เย็นแล้วเย็น กัปตันบอกว่าอร่อย กระถินบอกว่ามีเมล็ด สกายบอกว่ามีเปลือก ต่อไปเชิญกัปตันครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย บอกว่าแตงโมมีสีเหลือง กัปตันบอกว่าเวลากัดดีนะ กระถินบอกว่าแตงโมมีลูกขนาดใหญ่ ออสบอกว่าแตงโมมีเนื้อ
เด็กอยากรู้เกี่ยวกับแตงโม บอกว่าแตงโมปลูกอย่างไร ลินดาบอกว่าแตงโมจะเป็นลูก
แตกต่างกันอย่างไร ต่อไปเชิญมีนาครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาลักษณ์ค่ะ
นิดา
ธิดาบอกว่านำแตงโมมาทำอาหารอะไรได้บ้าง ค่ะ แตงโมเป็นผลไม้ มีต้นกำเนิดมาจากแอฟริกา ประกอบด้วยน้ำ12%น้ำตาล8%มีคุณสมบัติเย็น รับประทานแล้วหวานชื่นใจ ต่อไปเชิญสตางค์ค่ะ ชื่อเด็กหญิงจิรัชยาดวงจันทร์ค่ะ ลักษณะพันธุ์ของแตงโม แตงโมเป็นพืชล้มลุก ลำต้นเป็นเถา แทรกอยู่ใน ใบรอง 3 ถึง 4 หลัก ก้านใบยาว มีขนออก ต่อไปเชิญค่ะ แบบนี้ทรงกระบอกเปลือกสีเขียวแล้วสีเหลือง รสชาติกรอบฉ่ำน้ำ ต่อไปเชิญตังๆครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปิยพรมั่นเดช แตงโมมีเมล็ดสีดำขนาดเล็กแทรกอยู่ในเนื้อ ดอกตัวผู้และดอกตัวเมียอยู่ในต้นเดียวกัน ต่อไปเชิญไอค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธิดาสริสุวรรณรักษ์ค่ะ สายพันธุ์แตงโม แตงโมมีมากกว่า 1,200 สายพันธุ์ แบ่งเป็น 3 ประเภท เช่น พันธุ์จินตหรา พันธุ์กินนารี พันธุ์ตอร์ปิโด พันธุ์น้ำผึ้ง แตงโมไร้เมล็ดสับแตกเพื่อไม่ให้มีเมล็ดสะดวกรับประทาน ต่อไปเชิญชวินกิจครับ สวัสดีค่ะ ขอชื่อเด็กชายชลิกิจตอนโส แตงโมเมล็ดปลูกเพื่อนำไปคั่วเป็นของขบเคี้ยวเนื้อน้อยเมล็ดใหญ่ ต่อไปเชิญมันคือครับใส่ไก่ เด็กชายจิตราขันติ ส่วนประกอบของแตงโมแตงโม
ประกอบด้วยรากผล ใบ ดอก ขั้ว เนื้อ เปลือก เมล็ด ต่อไปเชิญมัดหมี่ครับ
เชื่อ ชีวิตของแตงโม เมล็ด ต้นกล้า ต้นโตเป็นที่มีดอก ต้นโตเป็นที่มีผล ต่อไปเชิญจูเนียร์ค่ะ สวัสดีครับหนูชื่อเด็กชาย ครับ วิธีการปลูกแตงโม 1. เลือกพันธุ์ที่จะปลูก 2. เตรียมดินสร้างเนินเว้นระยะ 60 เซนติเมตร 3. ใส่เมล็ด 1-4 เมล็ดใน 1 หลุม ต่อไปเชิญดีค่ะครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนีรดากุศิริค่ะ ข้อที่ 4 ขุดดิน ใช้ฟาง หรือพลาสติก ครูป้องกันวัช สวัสดีครับ ผมชื่อบอส 5. รดน้ำท้ายหลุมเมื่อเริ่มออกดอก ต่อไปเชิญสปายครับ เชิญครับสปาย ประโยชน์ของแตงโม แตงโม มา รับประทานค่ะ ช่วยป้องกันโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดใต้อโมทนาช่วยให้เลือดไหลเวียนต่อไปเชิญพลอยค่ะ การเคลื่อนไหวร่างกายต่อไปเชิญพิวค่ะ หญิงธนธิดา โมย่างน้ำผึ้งไอศครีมแท่งแตงโม สลัดผลไม้แตงโม บิงซูเมลอนแตงโม บิงซูแตงโม วุ้นผลไม้รวมแตงโม พิซซ่าแตงโม น้ำปั่นแตงโม เยลลี่แตงโม ข้าวแตง เกิดขึ้นได้จากเม็ดแตงเล็กๆจำไว้นะพวกเด็กๆจำไว้นะพวกเด็กๆเม็ดแตงเล็กๆมันเป็นผลแตงโม
นะคะ เต้นเพลงเกาหลีก็ได้ เต้นเพลงไทยก็ได้ แล้วก็ การเริ่มต้นของโปรเจกต์นี้นะคะ ก็คือคุณครูได้นำเสนอเนี่ยทุกอย่างครบถ้วนหมดแล้ว แล้วห้องนี้นะคะ ก็ความคาดหวังของอนุบาล3เลยนะคะ เด็กเก่งๆวิชาการ ซึ่งก็ได้การหล่อหลอมพัฒนามาจากคุณครูด้วย แล้วก็ผู้ปกครองก็ส่งเสริมสนับสนุนด้วย วันนี้นะคะรองก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนท่านผู้อำนวยการ ได้กล่าวขอบคุณผู้ปกครองทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้ และรวมถึงผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุน ดูแลลูกน้อยเป็นอย่างดี แล้วก็ให้ความร่วมมือกับคุณครูเป็นอย่างดีจนเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอตัวแทนผู้ปกครองกล่าวอะไร เดี๋ยวในโอกาสนี้ขอตัวแทนผู้ปกครองสักหนึ่งท่านกล่าวอะไรเล็กน้อยสำหรับการมารับชม โปรเจกต์ครั้งนี้ ลูกที่แสดงการแสดงใช่ก็รู้สึกภูมิใจในตัว ลูกมากๆค่ะแล้วก็เด็กๆทุกคนด้วยนะคะน่ารักมาก
ใจมากๆค่ะ เด็กๆสนุกแม่ก็สนุกไปด้วยค่ะ
ในตัวลูกครับ แล้วก็ขอบคุณ ท่านรองแล้วก็ขอบคุณคุณครูทุกคนที่ สอนเด็ก ให้แบบ มี ความกล้าความอะไรแบบนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณที่